วิธีใช้บัตรเติมเงิน กดเข้ามาที่ eShop เลือกตัว ID ที่เราจะเติม กดเมนู Enter Code ที่อยู่ล่างสุด ถ้าเป็นประเทศอื่นอาจจะใช้คำอื่น แต่อยู่ล่างสุดเหมือนกัน ใส่โค้ดบัตรเติมเงินเข้าไป กดปุ่ม Add เงินก็จะเข้าไปแล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเรามีโค้ดอื่น เราก็เติมเพิ่มได้เลย แล้วถ้ากดรูปตัวเองมุมขวาบน มันก็จะโชว์ให้ดูว่า ID ของเรามีเงินเหลือเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็ไปเลือกซื้อเกมได้เลยครับ สนใจซื้อบัตร Nintendo eShop และบัตรเติมเกมอื่น ๆ ได้ที่
Digital Kiosk.
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเรา และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ